Run to Love รีเทิร์น to รัก บทที่สิบแปด ไม่แคร์ สองเดือนผ่านไป อาคเนย์กลับมาทำงานตามเดิม เพิ่มเติมคือเขาถูกกันออกจากคดีเรือยอชต์อย่างสิ้นเชิง หากแอลยังพัวพัน อาคเนย์คงไม่ปล่อย แต่ตอนนี้คดีคลี่คลายไปมากแล้ว แอลไม่เกี่ยว พูดตามจริงก็คือ แอลเป็นเป้าหมายในการกระทำครั้งนั้นด้วยซ้ำ แต่คนที่ตายแทนกลับเป็นอีกคนที่มีปัญหากับแอลเพราะเขม่นกันมาก่อน หากคนตายไม่แย่งแก้วไวน์ตัดหน้า ด้วยหวังจะหักหน้า ก็อาจจะเป็นแอลที่ตายไปแล้ว อาคเนย์อยากหาสาเหตุ จึงได้แต่แอบซ่อนความสงสัย แล้วสืบหาข้อมูลทางลับแทน ระหว่างนั้นเขาไม่ได้เจอกับแอลอีกเลย สองเดือนก่อนที่ติดตามแอลไปที่งานเลี้ยง อาคเนย์ได้รับรู้ว่านอกจากจะเป็นงานเลี้ยงรับรองแขกระดับสูงของพ่อเลี้ยงทรงพล ที่ request ให้แอลไปร้องปิดงานให้ ซึ่งสร้างความฮือฮาให้แก่สาวน้อยสาวใหญ่ ลูกหลานนักการเมืองเหล่านั้นได้ดี แต่ทว่าการเปิดตัวของแอนนี่ในฐานะคู่หมายที่จะมีงานมั่นกับแอลเร็วๆนี้ทำให้สาวเหล่านั้นฝันค้าง อาคเนย์ก็หมดหวังในตัวน้องน้อยของเขาเช่นกัน ตั้งแต่นั้นอาคเนย์จึงมุ่งมั่นทำงานอย่างหนัก ไม่ถึงเดือนเขาก็นำกำลังทลายบ่อนกลางน้ำของสมุนพ่อเลี้ยงทรงพลได้ และจับปองพล ตัวการใหญ่ได้คาหนังคาเขา งานนี้ทำเอาทรงพลแทบกระอักเข้าไป โอ๊ย เจ็บเบาๆหน่อยดิ คุณอดีตน้องเขย เชี่ยปากมอม ไป อาคเนย์สบถด้วยความโมโหที่ถูกปองพลจี้ใจดำ แต่ดูเหมือนหมอนั่นจะไม่กระเทือนซาง ยังแหกปากลั่น แม่งเอ้ยทุกคนมาดู กูบอกให้เบาๆ แต่พวกแม่งก็ผลักกูอยู่ได้ เบาๆก็ไม่กระเทือนกะโหลกหนาของนายหรอก อาคเนย์ตะโกนใส่ ไอ้ กล้าว่ากูไม่รู้หรือไงว่าพ่อกู เออ พ่อมึงใหญ่แล้วทำไม ใหญ่กว่ากฎหมายหรือเปล่าล่ะ ตอนทำไม่คิดทีนี้เสือกร้องโอดโอยเจ็บ การละครมากเลยนะมึงอะ อาคเนย์ซัดกำปั้นใส่แผ่นหลังของคนที่ถูกเขาตรึงไว้ด้วยกุญแจมือไพล่หลังทั้งสองมือ คนตรงหน้าดื้อดึงไม่ยอมขึ้นรถตำรวจ ทำให้เขาต้องออกแรง เจ็บก็ขึ้นไปเร็วๆดิ อาคเนย์เร่งเร้า ฝากไว้ก่อนเหอะมึงอะ ร่างสูงแต่ผอมเกร็งสะบัดตัวแรง แต่ก็ถูกอาคเนย์ผลักอีก จึงจำใจขึ้นบันไดท้ายรถตำรวจไป แบบไม่ค่อยเต็มใจนัก อาคเนย์พยักหน้าให้จ่าประกอบ ที่ตอนนี้กลายมาเป็นตำรวจคู่หูเต็มตัวเป็นสัญญาณ จ่าประกอบรู้งาน รีบล็อกประตูลูกกรง ล็อกแม่กุญแจแน่นหนาทันที เรียบร้อยแล้วครับผู้กอง ดี อาคเนย์พยักหน้า ก่อนจะแสยะยิ้ม จ้องคนผอมเกร็งที่มองลงมาตาขวางอยู่ ไปสงบสติอารมณ์ในคุกสักพักนะนายอ่ะ ไอ้ อาคเนย์โบกมือให้ปองพล แล้วให้สัญญาณคนขับก่อนจะพยักพเยิดกับจ่าประกอบ เราไปได้แล้ว ทำแบบนี้จะดีเหรอคะผู้กอง มีอะไรไม่ดีล่ะ อาคเนย์ถามกลับ จ่าประกอบอ้ำอึ้ง เออ ผมว่าเราอาจจะเจอต่อ ก็ช่างสิ โธ่ผู้กอง เพิ่งกลับมาทำงานได้แค่เดือนกว่าเองนะครับ จะเอาแล้วเหรอ จ่าประกอบตัดพ้อ แล้วไม่ดีเหรอ ทำงานให้คุ้มภาษีอ่ะ มันก็ดีครับ แต่ควบสองคดีเลย หนำซ้ำยังเล่นกับระบบอีก มันอันตรายอยู่นะ ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ แต่อิทธิพลพ่อเลี้ยงทรงพลค้ำเกาะพลอยอยู่นะครับ ผมถึงต้องทำไง อาคเนย์ตอบเสียงแข็ง จ่าประกอบถอนใจ ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร อาคเนย์ไม่เคยยอมฟัง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเกือบเดือนตั้งแต่หายดี และกลับมาทำงานได้ อาคเนย์แทบไม่หยุดพักในการสืบสวน ทั้งคดีเรือยอชต์และคดีที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคดี ที่โยงถึงตัวการคนเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ใคร คือปองพล พี่ชายต่างสายเลือดของแอล ที่หลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นตัวการวางยาพิษในแก้วไวน์ เพราะเกลียดแอลที่มีแววว่าจะเข้ามาหารสมบัติของตน โดยไม่รู้ว่าที่แท้แล้วแอลคือเจ้าของมรดกพันล้านที่ได้รับจากการตายของปู่กับย่า ที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ในสวีเดน ว่ากันว่าเครื่องบินเจ็ตของทั้งสองที่ตกในเทือกเขาแอลป์ระหว่างการท่องเที่ยวนั้นมีเงื่อนงำอยู่ อาจจะเป็นคนที่หวังสมบัติจากแอลก็เป็นได้ อาคเนย์แค่นยิ้ม แล้วก็ได้แต่สมเพชตัวเอง เขาในตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เทียบไม่ได้และไม่คู่ควรกับแอลเลยจริงๆ สมแล้วที่แอลจะเป็นคู่หมั้นของแอนนี่ ลูกสาวคนเดียวของทรงพล ถึงจะรู้อย่างนี้ แต่เขาก็ยังห่วงแอล ห่วงทุกลมหายใจ แม้จะรู้ว่าแอลมีภาระใหญ่หลวง และอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดแค่ไหน ผมว่าผู้กองดูล้ามากแล้วไม่ได้นอนกี่คืนแล้วครับเนี่ย จ่าประกอบถามด้วยความห่วงใย อาคเนย์ยิ้มให้ตบบ่าคู่หูก่อนตอบก็ไม่กี่คืนหรอก ผมต้องอยู่ทำสำนวนก็เลยดึกไปหน่อยน่ะ งั้นรีบกลับไปพักเลยครับ แต่เรามีเวลาไม่มากถึงตอนนี้จะกักตัวหมอนั่นไว้ได้แต่ถ้ามีนอกมีในมันอาจจะรอดออกมา ผู้กองไม่เชื่อมันเหรอครับ เชื่อสิผมหวังว่าระบบราชการของเราจะยังดีเป็นที่หวังของประชาชนได้ อาคเนย์ตบบ่าจ่าประกอบอีกทีแล้วบอก ผมขอตัวกลับห้องก่อนค่ำๆจะเข้าไปที่สน.ครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ อาคเนย์พยักหน้าขณะมองไปทางที่รถเรือนจำแล่นออกไปนานแล้วอย่างน้อยเขาก็วางใจเรื่องแอลเพราะปองพลต้องเข้าเรือนจำทันทีด้วยอัตราโทษสูงหากได้ประกันตัวจะสุ่มเสี่ยงต่อการหลบหนีเพราะทั้งคดียาเว็บพนันออนไลน์เงินกู้นอกระบบล้วนเป็นคดีฉ้อโกงที่มีผู้เสียหายเปิดหน้าร้องเรียนเป็นจำนวนมาก ว่ากันว่าคนเรารวยอย่างเดียวไม่พอเพราะกว่าจะมาถึงจุดที่ต้องอยู่หลังลูกกรงนั้นก็ต้องอุดมทั้งความโลภและความโง่มากจนล้นปริมาณอีกด้วย อาคเนย์เหลือบมองกลุ่มคนที่ลงมาจากสน.เดินตรงมาทางเขาด้วยสีหน้านิ่งเฉยคนกลุ่มนั้นมีท่าทีร้อนรนและเมื่อเห็นหน้า ก็เปิดฉากคำพูดเหน็บแนมทันที ไม่ยอมลดราวาศอกกันเลยนะผู้กอง ทรงพลแซะเหมือนพูดเล่นแต่สีหน้าจริงจังสุดอาคเนย์ยักไหล่จ้องทรงพลสลับกับทนายส่วนตัวที่เดินเคียงข้างกันมาพร้อมเหล่าบอดี้การ์ดรายล้อม ผมทำตามหน้าที่ ก็นั่นแหละแต่คุณควรจะไว้หน้าผมบ้าง คุณมีอะไรให้ผมต้องไว้หน้าเหรอครับ อาคเนย์ย้อนทรงพลที่อารมณ์ขุ่นเคืองอยู่แล้วยิ่งน่าเครียดไปใหญ่ก็ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกันครับ อาคเนย์ตอบสั้นๆจะว่าเพราะความรู้สึกส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งก็คงไม่ผิดทำให้เขาตีรวน ทรงพลกำหมัดก่อนจะเชิดหน้าเดินไปขึ้นรถหรูคันยาวที่จอดอยู่ไม่ไกล อาคเนย์กลับเข้ามาด้านในสน.ก็ต้องพบกับผู้การที่ยืนหน้าง้ำรออยู่ เขารู้ว่าการหักหน้าผู้บังคับบัญชาจะมีผลลงเอยอย่างไรถึงจะทำตามหน้าที่แต่หากหน้าที่นั้นอยู่นอกเหนือความพอใจอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วสิ่งที่อาคเนย์คิดไว้ก็ไม่ผิดเลยสักนิด เก่งมากนะผู้กอง ขอบคุณครับ เก่งขนาดนี้เห็นทีจะทำงานร่วมกันไม่ไหวแล้วล่ะ ผู้การพูดเท่านั้นก็เดินจากไป อาคเนย์นึกรู้ทันทีว่าสิ่งที่ทำนอกจากจะทำให้ทรงพลเสียหน้าแล้ว ยังมีคนที่เสียผลประโยชน์มากกว่า การไล่เขาไปให้พ้นเกาะพลอย น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อาคเนย์รู้สึกเหนื่อยกับงานเต็มที จึงตัดสินใจได้ในที่สุด ดีเหมือนกัน หากอยู่ไม่ได้ต้องระเหตุไปจากเกาะพลอย ก็จะได้ไปให้พ้นๆจากความรู้สึกที่มีต่อใครคนนั้นไม่ให้หลงเหลือ เผื่อบางทีจะได้ทำอะไรตามใจตัวเองได้ แม้จะไม่ถูกต้องก็ตาม เสียงโทรศัพท์ดัง ทำให้อาคเนย์เผลอคิ้วขมวดด้วยความลืมตัว เมื่อเห็นว่าปลายสายเป็นใคร ว่าไง ที่ให้สืบได้เรื่องแล้ว เรื่องไหนวะ เยอะแยะไปหมด ประวัติการรักษาของแอนนี่ โอเค ส่งมาเลย อาคเนย์กระตือรือร้น รีบเดินไปขึ้นรถ เปิดเมลจากโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู จากที่เหนื่อยอยู่แล้ว ยิ่งล้าทั้งกายและใจ เพราะข้อมูลใหม่ที่ได้รับรู้ คือเรื่องราวในอดีตของแอล แอนนี่ เป็นลูกสาวที่เกิดกับภรรยาเก่าชาวต่างชาติของทรงพล เธอเป็นเด็กสาวร่าเริงและกำลังมีอนาคตไกล แต่ทว่าอุบัติเหตุทางน้ำเมื่อเกือบสี่ปีก่อน ทำให้แอนนี่ต้องตาบอด ทั้งหมดนั้นเพราะแอล ชายหนุ่มไม่รอช้า รีบขับรถออกไปหาเป้าหมายทันที ค่ำนั้น อาคเนย์เดินมาตามทางเดินในคอนโดมิเนียมชั้น สิบสอง ที่เช่ารายเดือนจากสิทธิ์ แทนการอยู่บ้านพักตำรวจ เขาไม่คิดว่าจะอยู่ที่เกาะพลอยนานนัก อย่างน้อยหากมีโอกาสเขาจะทำเรื่องย้าย เพราะอยากดูแลใกล้ชิดกับพ่อแม่ที่แก่ชราแล้ว ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างดี สมกับราคาค่าห้อง แต่อาคเนย์ก็ต้องชะงัก เพราะคนที่ยืนพิงอยู่หน้าประตูห้องที่มองมาทางเขาแน่วแน่ ทำไมกลับดึกจัง อาคเนย์ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา ก่อนจะจ้องเจ้าของร่างเพียว ผมสีมะฮอกกานีตรงหน้า ไม่รู้ว่าจะแสดงอารมณ์ไหนดี เขาดีใจ แต่ก็แปลกใจ ไม่รู้ว่าเดินมาหยุดอยู่ต่อหน้าแอล ที่ยืนยิ้มเพลรออยู่ตอนไหน คุณไปไหนมา ทำงาน อ๋อ นั่นสินะ ถามคนบ้างานก็ต้องตอบว่าทำงานอยู่แล้ว ผมก็ถามอะไรโง่ๆ แอลพูดเสียงยืดยาว แต่ก็ผละจากผนังที่ยืนพิงอยู่ มาหยุดอยู่ตรงหน้าอาคเนย์ รู้ที่อยู่ได้ไง อาคเนย์ถามเสียงเหนื่อยๆอีก รู้แล้วกันน่ะ แล้วมาทำไม ก็อยากมา แอลไม่ว่าเปล่า ขยับตัวมายืนขวางลูกบิดประตู ทำให้อาคเนย์รู้สึกขัดใจ เปิดสิ ก็นายขวาง เปล่าขวางซะหน่อย ถอย จะเปิดประตูก็ได้ แอลยักไหล่ก่อนจะขยับตัวไปทางซ้ายให้พ้นลูกบิดประตู อาคเนย์ล้วงกระเป๋า หยิบลูกกุญแจสอดเข้าไปปลด ด้วยท่าทีนิ่งสงบ หากเป็นสองเดือนที่แล้ว เขาคงดีใจที่เห็นแอลมารอ แต่ตอนนี้มันต่างไป ไม่ใช่ไม่รัก แต่เขาต้องหักใจเพื่อเห็นแก่ใครอีกคน เด็กสาวคนนั้นไม่ได้ผิดอะไร หนำซ้ำเธอยังภักดีต่อแอล อย่างไม่เห็นแก่หน้าปองพลพี่ชายต่างมารดา เพราะแอนนี่เขาจึงได้หลักฐานการฉ้อโกงประชาชน และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตามหามานาน ปองพลเกลียดแอลเข้าขั้น ยิ่งอุบัติเหตุทางน้ำที่ทำให้น้องสาวต้องเจ็บหนักนั่นด้วยแล้ว หมอนั่นยิ่งเกลียดแอลจนอยากจะฆ่าให้ตาย พอประตูห้องเปิด แอลก็แทรกตัวเข้ามาในห้อง นำหน้าอาคเนย์ที่ได้แต่อึ้งอึ้งยืนค้างอยู่หน้าประตู จนแอลหันมา ทำไมไม่เข้ามาล่ะ แล้วคุณเข้ามาทำไม แอลยักไหล่ก่อนตอบก็ผมหิว หิว อือฮึ ก็ไปกินข้าวสิ ผมหิวน้ำต่างหาก แอลตอบหน้ายิ้มยิ้ม อาคเนย์ส่ายหน้าระอา ก่อนจะเดินตรงไปที่ตู้เย็น เปิดหยิบน้ำขวดเล็กโยนให้แอลรับไว้ ก่อนจะหยิบของตัวเองหนึ่งขวด บิดเกลียวเปิดฝาแล้วยกดื่มอักอัก แอลเห็นดังนั้นก็เปิดฝายกดื่มตามจนหมด แล้วคว่ำขวด อวดไกลๆ อาคเนย์อึ้งอีกหน เพราะภาพทับซ้อนสีหน้าภูมิใจของน้องน้อย ตอนแข่งกันกินน้ำหมดขวด กลับเข้ามาในความทรงจำอีก เมื่อไหร่คนคนนี้จะยอมรับกับปากตัวเองว่าคืออินทัศกันนะ หายหิวหรือยัง หายแล้ว งั้นก็กลับไปได้แล้ว ก็บอกว่าหิวไง แอลตอบพลางเดินมาหยุดตรงหน้า ขวางทางอาคเนย์ที่กำลังจะเดินไปเปิดประตูห้องให้ อาคเนย์ชะงักถาม เมื่อกี้บอกว่าหิวน้ำ ตอนนี้หิวข้าวด้วย ก็ไปกินข้าวสิ แอลส่ายหน้าทำหน้าบูบี้ พอเห็นอาคเนย์หน้าบูดจะเดินหนี ก็รีบรั้งไว้ อินจะกินพี่เน ฮะ อาคเนย์ได้ฟังถึงกับชะงัก เมื่อกี้ว่าอะไรนะ อินบอกว่าจะกินกับพี่เน แอลตอกย้ำ อิน ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคืออิน ยอมรับตั้งนานแล้ว แต่พี่เนหลับก็เลยไม่ได้ยินอินบอกไง อิน อาคเนย์อุทานด้วยความตกใจ จู่ๆแอลก็บอกหน้าตาเฉยว่าคืออินทัศอีกทั้งยังย้ำแล้วย้ำอีก ทั้งที่ผ่านมาไม่เคยยอมรับเลย เรียกอยู่นั่นแหละ ก็บอกว่าหิวแล้วไง แอลล้อเลียน เดี๋ยวนะ อาคเนย์หันรีหันขวาง ก่อนจะหันมาหาแอล แต่ที่ห้องพี่ไม่มี แอลจึงยู่หน้าน้อยๆขัดใจ งั้นไม่กินก็ได้ อาคเนย์มุ่นคิ้วพลาง ยืนกอดอกจ้องหน้าแอลด้วยความไม่เข้าใจ คนตรงหน้าเขาจะมาไม้ไหนกันแน่ ที่มานี่ต้องการอะไรกันแน่อิน แอลก้มหน้าก้มตาหลบอาคเนย์ที่จ้องคาดคั้นคำตอบ ร่างเล็กกว่าเขาเกือบศอกไหวน้อยๆ ก่อนจะเงยหน้าน้ำตาคลอ อินตั้งใจจะมาลาพี่เน อาคเนย์ใจกระตุกวูบ สองมือยกขึ้นกุมไหล่เล็กลู่โดยไม่รู้ตัว ลาไปไหน อินจะกลับอเมริกา ทำไมล่ะ แต่งงาน ฮะ พูดเล่น เรื่องแบบนี้พูดเล่นได้เหรออิน อาคเนย์หงุดหงิดอีกหน ถึงจะทำใจไว้แล้ว ก็อดใจหายไม่ได้อยู่ดี ที่รู้ว่าอินทัศของเขาอาจจะต้องแต่งงาน แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาด อินคงได้แต่งจริงๆ ต้องแต่งด้วยเหรอ อาคเนย์ตัดใจถาม เพราะรู้ว่าแอลมีคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือแอนนี่ และเขาไม่อาจรั้งแอลไว้ได้ เพราะเห็นแก่หญิงสาวน่ารักคนนั้น แอนนี่ได้คิวผ่าตัดเปลี่ยนดวงตาแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเธอจะหายหรือเปล่า ต้องหายสิ เธอต้องหาย อาคเนย์พูดได้เท่านั้น ก็ลูบผมนุ่มของแอลด้วยความทนุถนอม แอลไม่พูดอะไร แต่โผเข้ากอดอาคเนย์ ซบหน้าสะอื้น จนอาคเนย์ที่ไม่ทันระวังถึงกับใจหาย ไม่เพียงแต่แอลที่พูดไม่ออก เขาก็เช่นกัน เป็นอะไร กลัวเหรอ กลัวสิ กลัวว่าถ้าแอนนี่ไม่หายแล้ว อิน อินต้อง ต้องหายสิ ถ้าแอนนี่ไม่หาย อินคงไม่ได้มาเจอพี่เนอีกแล้ว อาคเนย์ใจหาย นึกรู้ว่าแอลหรืออินทัศของเขากำลังหวาดหวั่นในใจ มันเหมือนทางสองแพร่งที่แอลต้องเลือกเดิน ระหว่างความรับผิดชอบและความรู้สึกของตัวเอง สองเดือนที่ผ่านมา อาคเนย์พยายามหักห้ามใจไม่ให้คิดถึงแอล ด้วยการหักโหมทำงานอย่างหนัก แต่เหมือนจะทำไม่ได้ เพราะมีเหตุให้ต้องพัวพันกับคดีที่เกี่ยวกับแอลอยู่ตลอด และทำให้เขาเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ เหมือนแอลวิ่งหนีเขาก็ยิ่งวิ่งไล่ ไล่ตามจนเหนื่อย จนตอนนี้เขาไม่อยากวิ่งตามแอลอีกแล้ว เขาควรจะปล่อยทั้งแอลและอินทัศไป แต่ทว่า คืนนี้อินอยากอยู่กับพี่เน ให้อินอยู่กับพี่เนนะ